องค์บรรจุลชาวไทยเชื้อสายมอญที่ศึกษาวิจัยความเป็นอยู่ของแรงงานข้ามชาติอย่างต่อเนื่องแสดงความไม่เห็นด้วยต่อนโยบายผลักดันผู้หนีภัยชาวพม่ากลับประเทศ แม้จะเป็นเพียงแนวคิดที่ยังไม่เริ่มปฏิบัติก็ตาม เนื่องจากแม้จะมีการเลือกตั้งแต่สถานการณ์ในพม่าไม่มีความแตกต่างจากเมื่อ 14 ปีก่อนที่เกิดการสู้รบระหว่างทหารพม่ากับชนกลุ่มน้อยต่างๆอย่างรุนแรงจนทำให้มีการอพยพเข้าฝั่งไทยจำนวนมาก องค์มองว่าการเลือกตั้งในพม่าเป็นเพียงการจัดฉากของรัฐบาลทหารที่ยังคงสามารถควบคุมทุกอย่างได้อย่างเบ็ดเสร็จเหมือนที่เป็นมา
สถานการณ์ในประเทศพม่าปัจจุบันนี้เท่าที่ติดตามจากสื่อแล้วก็เพื่อนๆน้องๆที่เป็นแรงงานข้ามชาติที่เข้ามาทำงานในเมืองไทย หลายๆคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า มันเหมือนกับเป็นฉากที่จัดขึ้นมาเพื่อให้สังคมโลกเห็นว่ามันเป็นประชาธิปไตย ทุกวันนี้รู้สึกว่า พลเอกขินยุนก็ได้มอบอำนาจ ให้กับคนอื่นขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีตัวเองก็ถอยลงไปแต่จริงๆแล้วอำนาจทั้งหมดก็ยังอยู่โดยสมบูรณ์เพราะเครือข่ายที่เขาวางเอาไว้เนี่ยก็คือวางในระดับทั้งการค้าแล้วก็ การเมืองเป็นว่ามีการ ปรับกระบวนใหม่ในการจัดการกับชนกลุ่มน้อยแล้วก็ประชาชนของตัวเองก็คือการกดดันด้วยกำลังทหารมากขึ้น การกดดันในรูปแบบทางเศรษฐกิจแล้วก็การใช้กำลังทหารเข้าไปให้ถึงชุมชนมากยิ่งขึ้น เรื่องสถานการณ์สู้รบตั้งแต่หลังเลือกตั้งที่ผ่านมาเมื่อปลายปี จนถึงวันนี้ก็จะมีการรบกันอยู่ถ้าคนที่อยู่ตามชายแดนทั้งราชการไทยเจ้าหน้าที่และแรงงานข้ามชาติทุกคนจะรู้ดีว่ามีการยิงเกือบทุกคืน มันเป็นการยิงที่มันเหมือนกับว่า ไม่ได้สู้เพราะมันสู้ไม่ได้ด้วย กองกำลังด้วยอาวุธมันสู้กันไม่ได้แต่ว่า เมื่อมันโดนหนักเข้ากลางคืนก็เอาคืนหน่อยนึงแต่เมื่อกลางวันเนี่ยก็ต้องทำงานเหมือนกับคนอื่นทำงานหากินทำไร่ทำนาชาวบ้านก็ทำงานเหมือนกันแต่ตกค่ำเนี่ยทุกคนก็จะรู้ว่า ทหารชนกลุ่มน้อยต่างๆก็จะสู้ตอบโต้เอาคืนกับรัฐบาลพม่าส่วนชาวบ้านก็เตรียมอพยพกันหนีเข้ามาฝั่งไทย มันจนมาเริ่มจะชินกันแล้วเมื่อสัก 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มชินว่าตอนกลางคืนก็อพยพมาฝั่งไทยแล้วกลางวันก็กลับไปทำมาหากินทำไร่ทำนาตามปกติแต่ถ้าเรารับหน้าเสือเรารับเงินมาจาก UN ส่วนหนึ่งแล้วเนี่ย ความจริงแล้วสถานการณ์ข้างในมันยังไม่สงบ ฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องความมั่นคงมันก็เรื่องหนึ่งที่เราต้องผลักดันแรงงานต่างด้าวผู้อพยพออกไปให้หมด แต่ถ้าพูดถึง ความเป็นมนุษย์สิทธิมนุษยชนแล้วเนี่ยอันนี้ต่างหากที่เราจะต้องดูแลกันเพราะว่ามันยังไม่จบทุกคนก็ ยังมีสงครามยังมีสถานการณ์ที่จะต้องสู้รบกันตลอดเวลา
องค์บรรจุลต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำการศึกษาให้รอบด้านก่อนจะผลักดันกลุ่มผู้หนีภัยกลับประเทศเพราะยอมรับว่าในกลุ่มผู้หนีภัยเข้ามาก็มีผู้ที่ไม่หวังดีเข้ามาด้วยแต่ไม่ได้หมายความว่าผู้หนีภัยทุกคนเข้ามาเพราะเหตุผลด้านความมั่นคง
เพราะอย่างผมเนี่ยผมไม่เข้าข้าง NGO NGO ก็คงเรียกร้องทั้งหมดว่าไม่ให้ผลักดันทั้งหมด แต่ที่บางส่วนเนี่ย นักคำนึงถึงเจ้าหน้าที่ไทยก็เข้าใจว่าอาจจะมีเรื่องความมั่นคงบ้าง เพราะในกลุ่มของผู้อพยพมันก็จะมีแฝงตัวอยู่ของคนที่ไม่หวังดี แล้วก็คนที่ต้องการทำให้ได้ผลงานเพื่อจะขอลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศเป็นพลเมืองของประเทศอื่นๆ เป็นอเมริกาตะวันตก ฝรั่งเศสอะไรต่างๆเนี่ยผมยอมรับว่ามีอยู่จริง แต่ว่าคนที่ระดับคนที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยมันมีเยอะที่จะได้รับผลกระทบจากการผลักดัน เพราะบางคนถ้ามีฐานะดีหรือว่าเริ่มทำธุรกิจมีช่องทางนะก็ควรจะส่งกลับเพื่อแบ่งเบาภาระของรัฐบาลไทยนะแต่คนที่เขาไม่พร้อมจริงๆ หรือว่าเขามีแบ็คลิสต์อยู่แล้ว เพราะว่า ครอบครัวอาจจะเป็นทหารในกองกำลังของชนกลุ่มน้อยอย่างไทยใหญ่ในมอญในกะเหรี่ยงเนี่ย ถ้าตัวเขาถูกส่งกลับแน่นอนก็ถูกขังคุกหรือว่าถูกประหารแน่นอน
Gurdam koye satte duniya kareli koye ɓeydima heege nanala.